สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับครูพี่มาร์คอีกแล้ว Growth Up Together เตอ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  นี่พี่มาร์คจะมาสอนการหาตัวประกอบนะ มันว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงบ้าง เขาบอกว่ามาดูข้อแรกกันเลย หาตัวประกอบ ของ 25 วิธีทำก็คือ พี่จะแบ่งซ้ายกับขวานะ เป็นฝั่งซ้าย กับฝั่งขวานะ ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องเขียนเลข1ไว้ทางฝั่งซ้ายสุดก่อนเสมอ พี่จะเขียนเลข1ไว้ก่อน แล้วก็เขียนเลขตัวที่เราต้องการจะหาตัวประกอบอะครับ ไว้ทางฝั่งขวาสุดเสมอ พี่จะเขียน ข้อนี้ก็คือเลข 20 25หน้าที่ต่อมาของเราก็คือเราต้องไล่หารไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตัวที่หารเลข 25 แล้วลงตัว มาไล่จาก2เลย 25 หาร2เนี่ย หารลงตัวไหมลูก ไม่ลงนะครับ ไม่ลงนะ ก็แปลว่าใช้2ไม่ได้ ต่อมา เป็นเลขอะไรต่อ เลข3นะ หาร3 25 หาร3ลงตัวไหม ไม่ลงตัวใช่ไหมก็แปลว่า3ก็ยังใช้ไม่ได้นะ ต่อมาเป็นเลขอะไรดี เลข4 25 หาร4ลงตัวไหม ไม่ลงตัวนะ 4ก็ยังใช้ไม่ได้อีกเว้ยต่อมาก็เป็นเลขอะไร เลข5เนาะ หาร5 25 หาร5ได้คำตอบเท่าไหร่ลูก หารลงใช่ไหม ได้คำตอบคือ5ฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะนำตัวที่เราไปหารน่ะมาเขียน อย่างข้อนี้ก็คือพี่เอา5ไปหาร แล้วหารลงตัว ฝั่งขวาคือพี่จะเขียนคำตอบที่พี่หารได้ จากข้อนี้น้องจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายมันก็มาถึง5แล้ว ฝั่งขวาก็มาถึง5แล้ว แปลว่าระหว่างเลข5กับ5เนี่ย มันไม่มีเลขตัวไหนละ แต่ว่าเลข5มันมี2ตัวใช่ไหม เราจะเลือกแค่ตัวเดียวพอ เราก็จะตัด โอ้ โอ้ จะเหลือเลข5แค่ตัวเดียวเนาะ เพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ25ก็คือเลข1 5 25อันนี้คือตัวประกอบของ25นะ ตัวประกอบเฉพาะของ25คืออะไรบ้าง มาดูว่าตัวประกอบของ25มีเลข1เลข5 25มีเลขใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ เลข5ใช่ไหม เราก็ใส่5ไปตรงนี้ มันจะมีเทคนิคอยู่ว่า ถ้าเราหารฝั่งขวามันเนี่ย ฝั่งขวาฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งขวาฝั่งเนี้ย ถ้าเราหารมาแล้วจนมันเป็นจำนวนเฉพาะ อันนั้นก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เราไม่ต้องหาต่อละ ถ้าฝั่งขวาเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะ เราไม่ต้องหาละ อันนั้นคือเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อไปกัน มา ข้อต่อไปเขาบอกให้หาอะไรของ36ใช่ไหม หาตัวประกอบของ36นะ พี่ก็จะแบ่งเหมือนเดิมเลย เป็นซ้าย กับขวา ฝั่งซ้ายเราจะเขียนเลข อะไรไว้เสมอ เลข1นะ ฝั่งขวาสุดเราก็จะเขียนเลขที่เขาให้หาครับก็คือ36นะข้อนี้ แล้วเราทำแบบเดิมเลยครับเราต้องนั่งไล่หารนะมาดู36หาร2หารลงตัวไหม หารลงตัวนะได้เท่าไหร่ ได้18พี่ก็จะเอา2คือตัวที่พี่หารเนี่ยเขียนไว้ทางซ้าย แล้วก็คำตอบที่พี่ได้เนี่ย18เนี่ย จะเขียนไว้ทางขวา2ได้ใช่ไหมต่อมาเป็นเลขอะไร เลข3นะ36หาร3หารลงตัวไหมหารลงตัวนะได้เท่าไหร่12ตัวที่พี่เอาไปหารคือเลขอะไรเลข3พี่จะเขียนเลข3ไว้ฝั่งซ้าย พี่หารได้เท่าไหร่12ใช่ไหมพี่จะเขียนเลข12ไว้ทางฝั่งขวา ต่อมาเป็น36หารอะไรหาร4หารลงตัวไหม ลงตัวนะได้เท่าไหร่9พี่ก็จะเอาตัวที่พี่เอาไปหารน่ะคือเลข4เนี่ยเขียนไว้ทางฝั่ง ซ้าย ทางฝั่งขวาพี่ก็ต้องเขียนเลขอะไร เลข9อ้าว4 4ไปแล้วต่อมาเป็นเลขอะไร เลข5นะ36หาร5ลงตัวไหม ไม่ลงนะแปลว่า5ใช้ไม่ได้36หาร6ลงตัวไหม ลงตัวใช่ไหมมันได้ค่าเท่าไหร่6ใช่ไหมแปลว่าตัวที่พี่เอาไปหารคือเลขอะไร เลข6พี่จะเขียนเลข6ไว้ทางฝั่งซ้าย แล้วคำตอบที่พี่หารได้แล้ว ได้เลขอะไรได้6ใช่ไหมพี่ก็จะเขียนคำตอบไว้ทางฝั่งขวาน้องจะเห็นได้ว่า ฝั่งซ้ายก็มีเลข6ฝั่งขวาก็มีเลข6พี่จะตัดทิ้ง1ตัว พี่ตัดตัวนี้ทิ้งแล้วกันนะ แปลว่าข้อนี้ ตัวประกอบของ36เนี่ย มีเลขอะไรบ้างมีเลข1 2 3 4 6 9 12 18ก็36เขาถามต่อว่าตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะคือ ตัวอะไรบ้าง ในข้อนี้ก็จะมี ตัวไหนบ้างลูก จะมีเลขอะไรเลข2ใช่ไหม เลข3เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะ ของมันก็คือ2กับ3โอเคไหม ตัวประกอบเฉพาะคือตัวที่หารตัวมันเองแล้วลงตัว คือจะไม่มีตัวอื่นเลยที่หารมาแล้วลงตัว ถามว่า ทำไม4ถึงไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ เพราะว่า4สามารถหารอะไรได้ลงตัว 2ใช่ไหม เอา2มาหาร4ก็ยังหารได้ 6ล่ะ ทำไม6ถึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะว่า เราสามารถเอา2หรือ3มาหาร6ก็ได้ที่มันลงตัวใช่ไหม9ก็เหมือนกัน เอา3มาหารได้ 12ก็4หารก็ได้ 18ก็อะไร2ก็ได้9ก็ได้ใช่ไหม36ก็2ก็ได้6ก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวประกอบเฉพาะของเราก็มีแค่2กับ3ส่วนใหญ่ตัวประกอบเฉพาะครับจะเป็นเลขคี่เกือบทั้งหมดเลย แต่จะมีจำนวนคู่อยู่แค่1จำนวนเท่านั้นที่เป็น ตัวประกอบเฉพาะก็คือเลข2ส่วนใหญ่นอกนั้นจะเป็นเลขคี่ทั้งหมด โอเค มาเรามาดูข้อต่อไป ข้อ3ข้อ3เขาให้หาตัวประกอบของอะไร41ใช่ไหมพี่ทำเหมือนเดิมเลย ซ้าย ขวา เขียนเลข1ไว้ทางซ้ายสุดเสมอ แล้วก็เขียนเลขที่เราจะหาไว้ทางขวาสุดเสมอ จากข้อเนี้ยพี่จะบอกให้ว่า41อ่ะมันคือจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคือไม่มีตัวอื่นเลยที่หารมันแล้วลงตัวมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารมันแล้วลงตัว แปลว่าข้อนี้เราแยกตัวประกอบมาแล้ว เราจะแยกตัวประกอบได้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นคือ1กับ41เพราะมันเป็นจำนวนเฉพาะจะแยกตัวประกอบได้แค่2ตัวเท่านั้น ตัวประกอบเฉพาะของมันก็คือเลขอะไรใช่เลข1ไหม เลข1ไม่ใช่นะเลข1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของข้อนี้ก็จะเป็นแค่เลข41เรามาดูข้อต่อไปเลย ข้อที่4นะเขาให้เราหาตัวประกอบของ49ใช่ไหม พี่จะทำเหมือนเดิมเลยคือ ซ้าย กับขวา ฝั่งซ้ายสุดให้เขียนเลขอะไรไว้ก่อน1ฝั่งขวาสุดให้เขียนตัวเลขที่เขาให้มาที่เราต้องการจะหาตัวประกอบก็คือเลข49มา หน้าที่เราก็ต้องเอาไปไล่หารเหมือนเดิมเลย49หาร2ลงตัวไหม ไม่นะไม่ลงตัวนะน้องๆลองไปหารกันดูได้นะ49หาร3หารลงตัวไหม ไม่ลงนะก็แปลว่า3ก็ยังไม่ใช่49หาร4ลงตัวไหม ไม่ลงตัวใช่ไหมแปลว่า4ก็ยังไม่ใช่อีก49หาร5ลงตัวไหม ไม่ลงนะโอ้5ก็ยังไม่ใช่อีก49หารอะไรหาร6ลงตัวไหม มี6คูณอะไรแล้วได้49ไหม ไม่มีใช่ไหมอ่ะก็ยังใช้ไม่ได้อีกต่อมา49หารอะไร หาร7อ้าว49หาร7ได้เท่าไหร่ลงตัวนี่นะมันได้เท่าไหร่7ใช่ไหม ตอนนี้ทางฝั่งซ้ายพี่จะต้องเขียนเลขที่พี่เอาไปหารคือเลข 7ทางฝั่งขวาพี่ก็เขียนคำตอบที่พี่หารได้ก็คือเลข 7น้องจะเห็นได้ว่า ถ้าฝั่งขวาเราเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเมื่อไหร่แปลว่าอันนั้นคือเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องหาต่อไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งซ้ายก็มี 7ฝั่งขวาก็มี7แปลว่าข้อนี้เสร็จ เราหาตัวประกอบเสร็จแล้วแต่เราต้องตัด7ทิ้ง1ตัวเพราะว่ามันซ้ำกัน พี่จะตัด7ฝั่งนี้ทิ้ง เพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ49ก็จะมีเลขอะไรบ้างล่ะ1 7 49ตัวประกอบเฉพาะของข้อนี้คืออะไร เลข1ใช่ไหมเลข1ไม่ใช่นะ เลข7ใช่ไหมใช่เพราะว่ามีแค่7ตัวเดียวที่หารมันลงตัว49ใช่ไหม49จะไม่ใช่นะเพราะว่า49สามารถเอาไปหาร7ได้ ข้อนี้ตัวประกอบเฉพาะก็คือ7โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปข้อ5นะเขาบอกว่าหาตัวประกอบของ80นะพี่จะทำวิธีเดิมเลยนะ จะแบ่งเป็น2ฝั่งเหมือนเดิมคือข้าง ซ้าย ก็ข้าง ขวา ข้างซ้ายเราเขียนเลขอะไรไว้ตลอด เลข1ข้างขวาเราเขียนเลขอะไรไว้ตลอดคือเลขที่เขาให้หาก็คือ80วิธีเดิมเลยครับนั่งไล่หารเลยครับ80หาร2ลงตัวไหมลงตัวนะได้เท่าไหร่40แปลว่าพี่ต้องเอา2ไปเขียนทางฝั่งซ้ายนะคือตัวที่เอามาหารพี่จะเขียนทางฝั่งซ้ายส่วนคำตอบที่พี่ได้เนี่ย40เนี่ยพี่จะเขียนไว้ทางฝั่ง ขวา ต่อมาเป็น80หารอะไรหาร3ลงตัวไหม น้องลองไปหารดูได้นะไม่ลงตัวนะ80หาร4ลงตัวไหม ลงตัวใช่ไหมคือได้20ตอนนี้แปลว่า4ใช้ได้เราต้องเอา4ตัวที่หารเนี่ย มาเขียนไว้ทางฝั่งซ้ายแล้วก็คำตอบที่เราหารได้เนี่ยเขียนไว้ทางฝั่ง ขวา โอเคต่อมาเป็นเลขอะไรเลข5ใช่ไหม80หาร5หารลงตัวไหม น่าจะลงตัวนะพี่ว่ามันลงตัวแน่นอนเลยเพราะว่ามันลงท้ายที่0กับ5มันหาร5เนี่ยมันหารลงตัวแน่นอน ได้เป็นอะไร5 1 5 5 6 30ตัวที่พี่หารคือ เลขอะไรเลข5พี่เขียนไว้ทางฝั่งซ้าย ส่วนคำตอบที่พี่หารได้พี่จะเขียนไว้ทางฝั่ง ขวา พี่ขอลบที่พี่ทด ทางฝั่งขวานี่นะ ถ้าใครไม่ทันก็กดย้อนกลับไปดูได้นะครับ เลข5ละ ต่อมาเป็นเลขอะไร เลข6ใช่ไหม ก็80หาร6หารลงตัวไหม มี6คูณอะไรเราได้80ไหม ไม่มีใช่ไหม ก็แปลว่า6ใช้ไม่ได้ ต่อมาเป็นเลขอะไร7 80หาร7ลงตัวไหม ไม่ลงตัวนะ หนูลองไปหารดูได้80หารต่อมาเลขอะไร เลข8ใช่ไหม80หาร8ลงตัวไหม ลงนะ จะได้ค่าเท่าไหร่10นั่นเอง แปลว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยเราต้องเขียนตัวที่หาร อันนั้นคือเลข8พี่จะเขียนเลข8ฝั่งขวาพี่จะเขียนเลขอะไร เลข10ใช่ไหม เพราะมันเป็นคำตอบที่เราหารได้ ต่อมาเนี่ยน้องๆจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเลข8กับเลข10ซึ่งระหว่างเลข8กับเลข10จะมีเลขเหลืออีกแค่ตัวเดียวคือเลขอะไร เลข9หน้าที่ของเราก็คือลองเอาไปหาร ลองเอา9ลองเอา80ไปหาร9ดู มันหารลงตัวไหม คำตอบคือไม่ลงตัวนะ ไม่ลงตัวแปลว่า9เนี่ยไม่ใช่ตัวประกอบละ แปลว่าข้อนี้มีตัวประกอบ ทั้งหมดเท่านี้ คือ 1 2 4 5 8 10 16 20 40 ก็ 80 ตัวประกอบเฉพาะข้อนี้คืออะไร เรียกอะไรบ้าง 2 5 ใช่ไหม น้องๆลองไปจำกันดูนะ เดี๋ยวว่างๆพี่จะลงไว้ให้ว่าตัวประกอบเฉพาะเนี่ยตั้งแต่0ถึง100มีเลขอะไรบ้าง ข้อนี้ตัวประกอบเฉพาะของมันก็คือ2กับ5โอเคไหม โอเค วันนี้พี่ก็มาฝากไว้5ข้อนี้เนาะ ส่วนข้อ6น้องๆลองทำกันเองดูนะ ลองทำตามวิธีพี่ดู วิธีการหาตัวประกอบ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ให้น้องทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ แบ่งซ้ายกับขวา ข้างซ้ายเป็นเลข1เสมอ ข้างขวาเป็นเลขตัวที่เขาให้หามาเสมอ ลองทำตามกันดู ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เรื่องนี้ แล้วเดี๋ยว มาคลิปหน้า พี่จะมาสอนการ แยกตัวประกอบ โอเคนะ ส่วนข้อ6เนี่ย หาตัวประกอบของ84เนี่ย น้องๆก็ลองไปทำกันดูนะ หรือว่าถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่แบบสอนเรื่องไหนเนี่ยพี่หนูไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย พี่ทำคลิปสอนให้หน่อยได้ไหม ได้เลย เดี๋ยวพี่มาร์คจะทำให้เนาะ แล้วเดี๋ยวน้องมาเม้นไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าอยากให้พี่ทำเรื่องอะไรบ้าง โอเคนะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ครูพี่มาร์คขอลาไปก่อนเนาะ ขอให้น้องๆได้ประโยชน์จากสิ่งที่พี่สอนไปแล้วกันเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับน้องๆ บ๊ายบาย